ยังลืมบ่
อ่ะ
ปาดเอาไว้
เจ้าบอกเปล่าเบี้ยวเว้ย เว้ย
มาละ
อืม
<laughs>
ได้น้ำหนักกาความแล้ว
โอ้ดู
วันนี้ได้เยอะความ
ป่ะ
สุดท้ายความละ
เล่นป่ะ
ถ่ายคนเล่น
มาสาวด้วย
สุดท้ายความละ
ยอลักลูกอีกเนี่ย
ลุงยุทธก็ยังอ้างจ้ะ
ถ่ายลงจอก เกียงลงยุดเนาะ
แม่นะตะกี้ยังใบบ้านบนหน่วยนะลืมบอกให้ตาเขามาปิ้ง
โค้งงานนี่เที่ยงเนี่ย
ได้ปิ้งสกามโป่งปิ้งก้างเนี่ย
เกียบโค้ง
หัวหมูปนหัว
อย่าเหี่ยวถ่ายสิ
ปนมือกันน่ะ
มันลำถึงนาละ
เราขนาด
ถ่ายไปมาละละสาว
ว่าอะไร
มาสอง
กูได้ไหวกันมั้ย
นี่นะปีหน้าถ้าได้พันนี่มาปลูกที่นี่นี่เหมาะขนาดนี้หยอด
ผมว่านะ
มันเย็นมันชอบเย็นเฮ้ยแมงบอกเนี่ย
แต่กว่าจะออกป่าแล้วก็บัน
เท่นะ
อ้าวมุมมา
ป้า ปุ๋ยก็มันนักคือว่า แม่ใส่ปอกใส่ปุ๋ยหัวแก่นถ้าปุ๋ยนักแล้วปุ๋ยน้อยเด้อ
เอออาจารย์ก็ดื้อเลย